วันนี้เราจะพามาหาของกินที่สตรีทฟู้ดหลังมหาลัย ด้วยงบ ห้าสิบ หยวน หรือ สองร้อยห้าสิบ บาทไทย มาดูกันว่าจะซื้อของกินได้เยอะแค่ไหน นี่ก็คือตลาดต้าเฉียเฉิงเย่ชื่อ จะอยู่ใกล้ๆกับมอจงชันต้าเฉีย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตลาดที่ใหญ่ แต่ว่ามีของกินที่อร่อยเยอะมากเลย และก็มีอีกหลายร้านที่ติดท็อปขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยของเมืองกวางโจวด้วย แถมราคาก็ถูกดูเป็นมิตร ใครที่มาแล้วก็อย่าลืมตามมาเช็คอินความอร่อยนะ ประมาณ สามสี่ โมง พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มทยอยตั้งร้านกันแล้ว แต่ก็มีบางร้านเปิดตั้งแต่เที่ยงยาวๆไปจนถึงเที่ยงคืน ตลาดที่นี่จะมีอยู่สองซอยติดกัน ก็ลองเดินดูก่อน แต่วันนี้อาหารทั้งหมดเราเลือกเดินซอยนี้ค่ะ
ไข่น้ำตาลทรายแดงนะ ไข่มุกนุ่มมาก หวานหวานหนึบหนึบ
และนี่ก็เป็นหน้าตาทางเข้าตลาด ถ้าเดินมาถึงตรงนี้แปลว่ามาถูกทางแล้วค่ะ เดินตรงเข้าไปได้เลย สองฝั่งข้างทางก็จะมีของกินขายเต็มไปหมด ส่วนตรงกลางก็เป็นโต๊ะให้นั่ง เราเดินเข้ามาไม่นานก็เจอเป้าหมายร้านแรกแล้วค่ะ ร้านนี้เลย ถ้าเรียกให้เข้าใจง่ายๆ เราก็จะเรียกว่าเปาะเปี๊ยะแป้งสดเป็ดย่าง แป้งด้านนอกเขาก็จะมีความเหนียวนุ่ม แต่ว่าไม่ได้เหนียวมากนะคะ ส่วนเป็ดนี้เขาก็เอาไปย่างเรียบร้อยแล้ว หอมมากๆเลย แล้วก็จะโรยท็อปปิ้งด้วยแตงกวา ผักชี แล้วก็หัวหอม ใครอยากได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็สั่งได้ ส่วนราคาที่เห็นก็จะมีไซส์เล็ก สิบ หยวน ไซส์กลาง สิบสอง หยวน และไซส์ใหญ่ ราคาไม่แน่ใจ เราเลือกเป็นไซส์กลางค่ะ สิบสอง หยวน ประมาณ หกสิบ บาทไทย ได้เป็ดเยอะขนาดนี้ทุกคน เราว่าก็ได้เป็ดเยอะอยู่นะ ใครที่มาตอนประมาณหนึ่งทุ่มคนก็จะเยอะ ต้องต่อคิวรอนิดนึงนะคะ ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะค่ะ ของเราเสร็จแล้ว ไปต่อร้านที่สองกันเลย เดินมาไม่นานก็ถึงร้านที่สองแล้ว ถัดไปประมาณ ห้าหก ร้านเอง ร้านนี้คนก็เยอะเหมือนกัน ร้านตะกี้เป็นแป้งสด ส่วนร้านนี้จะเป็นแป้งทอดค่ะ แป้งเขาจะทำเองด้วยนะ เขาจะยืนนวดๆอยู่ข้างหลัง แล้วก็นำมาทอดค่ะ เป็นอีกร้านหนึ่งที่ติดท็อปความอร่อยของเมืองกวางโจว แล้วก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ขายดีมากๆค่ะ ใครที่มาแล้วก็ต้องมากินร้านนี้นะ ส่วนราคานั้นก็มีหลายราคา เราเลือก สิบหก หยวน หรือประมาณ แปดสิบ บาทไทย ใส่ได้สี่ไส้ค่ะ เขาก็จะทอดแป้งแบบนี้ทั้งสองฝั่งจนกว่าแป้งจะสุก จากนั้นเขาก็เจาะรู แล้วก็ใส่ไข่ลงไป แป้งหนึ่งแผ่นใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟอง ดูน่ากินมากๆเลยค่ะ ไส้ที่เราใส่ก็จะมีไข่ แฮม ไส้กรอก แล้วก็ไข่ดาว ใครจะไม่ใส่ไข่ก็ได้นะ เพราะว่าแป้งแต่ละแผ่นที่เขาทำนี้ก็มีใส่ไข่ลงไปแล้วหนึ่งฟอง แต่ของเราอยากได้ไข่เพิ่มอีก เราก็เลยสั่งพิเศษเพิ่มค่ะ หลังจากที่เรายืนรอมาประมาณห้านาทีจนแป้งสุก ก็นึกว่าจะได้กินแล้ว แต่เปล่าค่ะ ยังไม่เสร็จนะ เขาก็จะนำแป้งลงไปอบในเตาค่ะ อบในเตาต่ออีกประมาณหนึ่งนาที เพื่อเป็นการไล่น้ำมัน แล้วก็ช่วยให้แป้งมีความกรอบมากยิ่งขึ้น ตอนที่กินแป้งจะกรอบเหมือนแผ่นแป้งโรตีเลยค่ะ ระหว่างที่เราอบเขาก็จะเอาพวกไก่แฮมไส้กรอกหรือว่าไข่ขึ้นมาทอดบนกระทะข้างบนเพื่อไม่ให้เสียเวลา กว่าจะได้กินเมนูนี้ก็ทำหลายขั้นตอนเหมือนกันนะเนี่ย และแล้วเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงแป้งสุกสักที ร้านนี้ก็เลือกระดับความเผ็ดได้เหมือนกัน เราเลือกเป็นเผ็ดน้อย ส่วนเครื่องเคียงของเขาที่ใส่เหมือนกันทุกแผ่น ก็จะมีผักดอง แล้วก็มันฝรั่งแบบเป็นเส้นๆที่เขาปรุงรสแล้ว ตะกี้ระหว่างที่รอแป้งสุกก็ถามคนขายไปว่าไก่สองถาดเนี้ยมันต่างกันยังไง แบบไหนอร่อยกว่ากัน คนขายก็ชี้มา ไก่แบบเป็นชิ้นๆอร่อยกว่า เราก็เชื่อคนขายค่ะ นั่นไงเป็นทาสการตลาดแล้วหนึ่ง แต่จะอร่อยจริงไหมต้องขอลองชิมก่อนค่ะ ถึงจะ confirm ได้ เมื่อได้ของมาแล้วก็ไปต่อร้านที่สามกันเลยค่ะ ร้านที่สามนี้เราเลือกกินเป็นฉางเฟินนะคะ ราคาก็อยู่ที่ สิบสามหยวน หรือประมาณ หกสิบห้า บาท เราสั่งเป็นไส้หมูไปค่ะ แต่ด้านในก็มีเห็ดหอมให้มาด้วย แป้งเขาจะบางมากๆ คล้ายกับก๋วยเตี๋ยวหลอดที่บ้านเรา เส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดที่บ้านเราจะเป็นแบบเหนียวนุ่ม แต่ว่าที่นี่จะเป็นนุ่มแล้วก็นิ่มค่ะ จะไม่เหนียวนะ เราก็จะมาเริ่มกินฉางเฟินก่อนเลยละกัน มาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
น้ำซอสเขาจะไม่ค่อยเค็มนะคะกำลังดีเลย อร่อย
แป้งบางแล้วก็นิ่มมาก จนตะเกียบจะหนีบไม่ขึ้นแล้วค่ะ เข้าปากทีก็แทบจะละลายไปเลย ร้านนี้เราชอบตรงที่น้ำซอสของเขาไม่เค็มจนเกินไป และหมูก็มีความนุ่มๆ เหมือนเป็นหมูหมักค่ะ
เส้นเขาทำเองนะ มีความเหมือนเส้นใหญ่มากอะ แต่ว่านุ่มกว่า เส้นใหญ่ของที่ไทยจะเหนียว แต่อันนี้จะออกนุ่มๆ
ต่อไปก็มาต่อกันที่ปอเปี๊ยะแป้งสดเป็ดย่าง เป็นไง ตั้งชื่อให้เรียบร้อยเลย
ใหญ่มาก
เราชอบเป็ดย่างนี้มาก ตอนที่กัดลงไปแป้งเขาจะมีความนุ่มๆ เหนียวๆนิดๆ หนึบๆ
อร่อยอ่ะ
เป็ดด้านในก็จะมีความหอมๆ แล้วพอกัดทุกผัก มันเข้ากันได้ดีมากๆค่ะทุกคน เราจะให้ดูนะว่าด้านในมีเนื้อเป็ดเยอะมาก ทุกคำที่กัดลงไปก็จะมีเนื้อเป็ดเข้าปากทุกคำค่ะ น้ำซอสที่เขาราดมาให้ก็อร่อยกำลังดี ส่วนเป็ดก็มีกลิ่นหอมย่างค่ะ ต่อไปเราก็จะมากินเป็นแบบแป้งทอดกันค่ะ ตัวนี้ที่แป้งคล้ายๆโรตี
ขอลองอันนี้บ้าง อันนี้เป็นเจียนปิ่งนะคะ ใหญ่มาก อันใหญ่มาก ซึ่งในแป้งข้างในเนี้ย เขามีใส่ไข่ลงไปแล้วนะ โอ้จะกินหมดไหมเนี่ย
ส่วนไก่แบบเป็นชิ้นๆที่แม่ค้าบอกว่าอร่อยนั้นเรากินแล้วก็อร่อยจริงค่ะ
ตกแล้วจ้า
ไก่เขาจะมีความเผ็ดๆหอมๆ
อร่อยอ่ะ แป้งข้างนอกจะมีความกรอบ
ลองกัดแบบเต็มคำแล้วเคี้ยวทุกอย่างพร้อมกัน ทั้งแฮม ไข่ ไส้กรอก ไก่ ตัดกับผักดอง แล้วก็มันฝรั่ง อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน
ตรงนี้มีเส้นมันฝรั่งด้วยนะ เหมือนมันฝรั่งที่ เรามาทอดกินอ่ะ แต่เขามาขูดเป็นเส้น
ส่วนน้ำซอสของเขาก็มีความชุ่ม อร่อยกำลังดีเลยค่ะ เมนูนี้ชอบมากๆ กินของคาวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปต่อของหวานกันค่ะ พอเดินออกมาเรื่อยๆ ก็จะมาเจอร้านชานมไข่มุก ร้านนี้ยังไม่เคยกินค่ะ ไม่รู้ว่าอร่อยไหม แต่ว่าเห็นคนเยอะก็เลยลองชิมดู หลังจากที่รออยู่นานก็ได้สักที แก้วนี้เก้าหยวนเองค่ะ ตีเป็นเงินไทย สี่สิบห้าบาท เท่ากับว่าวันนี้เราก็ใช้เงินไป สองร้อยห้าสิบ บาทพอดี เป็นไง ซื้อของกินได้เยอะไหม
ไข่มุกนุ่มมาก หวานหวานหนึบหนึบ ใช้น้ำตาลทรายแดงนะ ตะกี้อ่านข้างบนเขาเขียนว่า ร้านเขาใช้น้ำตาลทรายแดง อร่อยมากเลยอ่ะ หืม นุ่มหนึบ ชอบไข่มุกแบบเนี้ย ไปแล้ว